สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้จะพาคุณไปชมส่วนต่อจากพระนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หรือประมาณ หกสิบแปด ปีที่ผ่านมา โดยการนำภาพเก่าต้นฉบับมาใส่สีแล้วใช้ประโยชน์ของ เอ ไอ ทำให้ภาพเคลื่อนไหวได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ บรรยากาศบนท้องถนนของพระนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม โดยมีทั้งรถยนต์ รถสามล้อ และรถราง วงดนตรีในบาร์แห่งหนึ่งณพระนครในปี สองพันห้าร้อยสาม การสัญจรทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งด้านหลังเราจะสังเกตเห็นเรือขนสินค้า ซึ่งจะใช้ขนส่งสินค้า เช่นข้าว บรรยากาศภายในร้านขายโทรทัศน์ พระนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม บรรยากาศบริเวณโรงแรมเอราวัณ สี่แยกราชประสงค์ ถนนเพลินจิต ตัดกับถนนราชดำริ บรรยากาศภายในร้านทองเยาวราชช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งในช่วงนั้นราคาทองไม่น่าเกินบาทละ สี่ร้อย ท่านผู้ชมเคยซื้อได้ราคาถูกที่สุดเท่าไหร่ สามารถพิมพ์ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ บรรยากาศบริเวณถนนหลานหลวง รถยนต์เริ่มมีจำนวนมาก ภาพถ่ายบนท้องถนนพระนครในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ท่าโรงโม่ถนนมหาราช พระนครในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ภาพถ่ายบริเวณวังลดาวัลย์ วังแดง บรรยากาศในยามค่ำคืนของถนนเยาวราช ชุมชนบ้านครัวริมคลองแสนแสบ พระนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ภาพถ่ายของเด็กนักเรียนหญิง พระนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ภาพถ่ายของทหารม้าพระนครในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ภาพถ่ายของคุณลุงขายไอศกรีม เด็กชายบนถนนเยาวราชช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด แม่ค้าขายพวงมาลัยตลาดบางรักช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด น้ำท่วมพระนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด นางรำนาฏศิลป์บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร บรรยากาศของตลาดน้ำแห่งหนึ่งพระนครช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด สี่แยกราชประสงค์ถนนเพลินจิตตัดกับถนนราชดำริ พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ชายหาบของขายบนถนนสุขุมวิทช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า การจราจรแยกประตูน้ำในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ บรรยากาศบนฟุตบาทกับหญิงสาวที่พาน้องหมามาเดินเล่น การจราจรหนาแน่นพระนครช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ รถติดไฟแดงบริเวณสีลม คุณผุสดี อนัคมนตรี กับการถ่ายภาพในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ รถรางพระนครในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ